กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ ThaiLeagueScoreTable พบกันในวันนี้ครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งครับผมกับสัปดาห์ที่สามของไทยลีกหนึ่งครับวันนี้ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ครับมีเตะด้วยกันหนึ่งคู่ครับผมก่อนอื่นครับก็ฝากสนับสนุนการทำคลิปครับง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ครับเรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้กันก่อนเลยครับ ผลการแข่งขันวันนี้ครับผมมีเตะด้วยกันหนึ่งคู่ครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไปได้ห้าประตูต่อสอง ทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ครับเป็นไปดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงแปดเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีหกคะแนนอันดับที่สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสามเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนนอันดับที่สามราชบุรี เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสามเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนนอันดับที่สี่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสองเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีหกคะแนนอันดับที่ห้าการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงห้าเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีสี่คะแนน อันดับที่หกลำปาง เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสามเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสี่คะแนน อันดับที่เจ็ดชลบุรี เอฟ ซี แข่งหนึ่งนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสองเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีสามคะแนน อันดับที่แปดนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสองเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนนอันดับที่เก้าพีทีประจวบ เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สองยิงห้าเสียหกผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีสามคะแนนอันดับที่สิบเมืองทองยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสองเสียสามผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดลำพูนวอริเออร์แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงศูนย์เสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบสอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดยังไม่ได้แข่งนะครับผมอันดับที่สิบสามหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสองผลต่างประตูได้เสียลบสองมีศูนย์คะแนนอันดับที่สิบสี่โปลิศเทโร เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสามผลต่างประตูได้เสียลบสามมีศูนย์คะแนน อันดับที่สิบห้าขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีศูนย์คะแนนและอันดับที่สิบหกสุโขทัย เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงหนึ่งเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบแปดมีศูนย์คะแนน ครับผมก็วันนี้ครับก็มีเตะด้วยกันหนึ่งคู่ครับการท่าเรือก็เอาชนะไปได้ตามคาดครับผมก็พรุ่งนี้ครับผมมีเตะด้วยกันสามคู่ก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์กันได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผมสำหรับผู้ชมใหม่ที่ยังไม่ได้กด ติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องง่ายๆครับผม ถ้าชอบคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับผมมีทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามทั้งหกโซนเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ